ไปฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานมีคนถามคำถามนี้เยอะล่าสุดน่าจะ confirm เรียบร้อยไม่มีปัญหาใช่ไหมป๊อปเรื่องของยูโรปาลีก
อ่า เรื่องของยูโรปาลีกนะครับ ก็คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่า จะเคลียร์ไม่ได้เชียวเหรอ
อืม
กับการที่ สอง ทีมที่เจ้าของร่วมเดียวกันนะครับ
ค่ะ
กรณีเดียวกับจิโรนากับแมนซิตี้
อืม
นะครับ ก็คือปีนี้นีสจากพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้านจบที่ ห้า ครับ ก็เลยไปเล่นยูโรป้า ซึ่งถ้าหากว่าแมนยูแพ้แมนซิตี้ในรอบชิงเนี่ย แมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้เล่นบอลยุโรปอาทิตย์ที่พอชนะเสร็จไปเล่นยูโรป้าเช่นเดียวกัน
อืม
และเจ้าของร่วมคือเซอร์จิม
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ตามกฎจริงๆแล้วเนี่ยยูฟ่าเขาไม่ให้ จะต้องให้ทีมที่จบอันดับสูงกว่าเนี่ย เล่นบอลถ้วยที่ใหญ่กว่านะครับ
อ่ะ
แต่ว่า <laughs> ก็ตามคาดครับ มันมีกฎอะไรมากมายหมดนะฮะ พูดสั้นๆเลยก็คือเขาบอกเป็นกฎ blind trust
อ่า
blind trust ภาษาไทยก็หลับตาข้างนึงอะ
ได้อยู่
ตาบอดอยู่ข้างนึง
ได้อยู่
ก็วิธีก็คืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะก็อนุญาตให้แมนยูกับแมนซิตี้นะเล่น
อื
เอ่อแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรป้าไปก่อน
มอืม
เพราะมันมีหลายทีมนะจริงๆ เอ่อเอซีมิลานกับตูลูสก็เคยเกิดกรณีนี้นะครับ
มีกรณีอย่างนี้
ใช่ครับเขาก็เลยใช้วิธีว่าอ่ะโอเคอินีออสต้องยอม ยอมวางมือจากการที่ เอ่อจะหากำไรจากบอลยุโรปโดยให้นิติบุคคลเนี่ยเข้ามาดูแลแทนก็เหมือนกับมาว่าห้ามหัวนะ
ค่ะ อืม อ่าต้อง step back ถอยออกมาหน่อย
เอ่อถอยออกมาหน่อยแล้วก็จริงๆแล้วก็คือแค่ไปลดหุ้นของทีมใดทีมหนึ่งครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆกับแมนยูเนี่ยมัน มีตัวเลขที่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วตามที่เราคิดนะครับเจ้าของส่วนใหญ่คงเป็นตระกูลเกลเซอร์อยู่นะครับก็พูดง่ายๆว่าแมนยูกับนีซได้เล่นยูโรป้าทั้งคู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะไม่มีปัญหา
และยูฟ่าบอกเดี๋ยวซีซั่นหน้าจะ มาเกลี่ยกันใหม่มาจริงจังกันใหม่
อืม
ซึ่งนาทีนั้นผู้ลงทุนเขาก็สามารถที่ทำอะไรได้หมดแล้ว
แต่ก็เข้าใจได้แหละคือพอถ้ามองในพอเมื่อกี้ป๊อปพูดเรื่องเหตุผลของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ การช่วงเวลาเปลี่ยนถ่ายคือ
ครับ
จะมองว่าการถอนหุ้นบริษัทหนึ่งออกมาหรือการขายหุ้นทิ้งมันไม่ใช่สิ่งที่จะดำเนินการได้ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์
อืม ใช่ต้องใช้เวลาฮะ
มันใช้เวลานะคะ
แล้วนี่เขาเพิ่งซื้อทีมตอน
อืม
มีมีหุ้นจริงๆก็เปรียบสักธันวามกรา แล้วก็สมัยก่อนมันมีเหตุการณ์เลดบูกับ อาร์ บี ไลป์ซิกมาแล้วไง
อ่าใช่มันมีอีกแล้วก็มี Redbird Capital อีก
เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเคยมีอยู่แล้ว
หลายทีม จริงๆเซอร์จิมเนี่ยไม่ได้ถือหุ้นแค่สองทีมนะฮะคุณผู้ชมเขายังมีหุ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คือทีมโลซานอีกนะ
อ่าค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่นั่นคือโอเคไม่เล่นบอลยุโรปนะเพราะฉะนั้นก็แมนซิตี้ไปเล่นกับแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับจิโรนาได้แมนยูก็เล่น
อืม
ยูโรป้ากับนีสได้
ค่ะ
นะครับก็
ไม่มีปัญหานะคะ
กดไม่มีอยู่จริง
แต่ที่ยังมีปัญหาอยู่อ้าวเอาเบรกกันเหรอ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงที่ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ไม่รู้จะลงเอยยังไงคือเรื่องซานโชป๊อปเอายังไง
ครับ สำหรับซานโชแล้วครับ
เออ
เขาแถลงอำลาดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วฮะซึ่งผมว่าถือว่าผิดคาดแฟนบอลปีศาจแดงหลายๆคนว่า
อื ม นึกว่าจะได้อยู่ต่อเนาะ
โอ้ แถลงเร็วจัง
เออ
คือจบปุ๊บแชมเปี้ยนส์ลีกไม่กี่วันเองฮะเขาก็ขอบคุณดอร์ทมุนด์เลยมีเวลาที่ยอดเยี่ยมขอบคุณเซบาสเตียนเคลขอบคุณแทซิสนะครับบอกว่าช่วงเวลาสั้นๆดีใจมากๆเลยหลังจากนี้ก็หวังว่าจะได้มาเจอกันใหม่ก็กับแมนยูฮะก็เป็นไปตามสัญญายืมตัว
อืม ก็ ใช่ เพราะว่าสัญญาคือก็เข้าใจได้แสดงว่าเขารู้อยู่ก่อนแล้วว่ามันคุยกันไม่จบ แต่ทีเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องมานั่งเคลียร์แล้วว่าอนาคตซานโชกับสโมสรจะเป็นยังไงต่อ
ครับ
ถูกไหมจะขาขายขายให้ใครจะไปอยู่ไหน หรือจะใช้ต่อ แล้วจะเคลียร์กลางโต๊ะเคลียร์กับผู้จัดการทีมได้หรือหรือผู้จัดการทีมจะไม่อยู่
เนี่ยครับก็อยู่ที่สัปดาห์นี้นะครับอนาคตของซานโชอยู่ที่วีคนี้เลยว่ากุนซือจะเป็นใคร
อืม
ถ้าหากไม่ใช่เทนฮาก ซานโชก็อยู่ต่อแต่ถ้าใช่ผมก็ว่าเคลียร์ได้
ก็ อืม ก็อาจจะต้องกัดฟันอยู่ต่อก่อนอะสมมติถ้า
ก็เอาเซอร์เดฟเอาแดนแอชเวิร์ดเจสันวิลค็อกมาคุย
อะไรมา มาคุยนะอืม
คือลูกผู้ชายมันทะเลาะกัน
แล้วก็ทำงานกันตามหน้าที่ไปประมาณนั้น
ใช่ เออก็เล่นดีก็ให้ลงเล่นไม่ดีก็ไม่ต้องให้ลง
ค่ะ
ง่ายกว่ากรีนวูดเยอะเอาจริงเรื่องเคสเนี้ยสบาย
เรื่องกรีนวูดเนี่ยมันแบบ
<laughs> เออ
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อยากได้กลับมาแต่กลับมาก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
นะอ่ะก็รอดูแล้วกัน คิดว่าสุดสัปดาห์นี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เรื่องสถานการณ์ของไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเรื่องของซานโชเองอะ
ครับ อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด